สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้จินสิพามาเบิงวิวข้างเขื่อนลำตะคองนะคะ เนี่ย เขื่อนลำตะคองอยู่โคราชเนาะงามมากเลยพี่น้องโอ้ สวยงามมากป้อ งามงามถ่ายวิวให้ดูถนนเพิ่งเสร็จเนาะพี่น้องโอ้ สวยงามสวยงาม สวยงามอลามฉ่ำมากค่ะ ว้าว ดูถนนข้างหน้าก็สวยงามค่ะ ไม่เห็นมันมองไม่ค่อยเห็นนะพี่น้องมันเป็นแบบบัง ต้องเล่นเข้ามาจากกรุงเทพมาถึงจะเห็น ไปเลย ถนนข้างหน้าก็สวยงามมากข้างหน้าพี่น้องเดี๋ยวจะลงแล้วด้วยนะโอ้สวยงามพูดอะ สวยงามสุดๆเลย ป๊าด <laughs> โอ้งามเนาะบรรยากาศดีดีๆพูดอะ เขื่อนลำตะคอง โอ้ถนนมอเตอร์เวย์ค่ะ ป๊าด มาเห็นแล้ว ถนนข้างหน้าเลยไปเลยนู่ ผู้วิวข้างหน้าก็เป็นเขาพี่น้อง <laughs> โอ้ถนนข้างหน้าสวยงามมากไปพี่น้องไป เลย เสียดายขามามันคำพี่น้องว่าได้ไทยเบิงนี่โอ้ ขากลับมันก็เลยจะบังๆ สะพานนิดนึงเนาะ โอ้นู่นน่ะ หมอกไกลเลย ไปเลยพี่เลยบรรยากาศสุดยอด มันมีสะพานก็เลยบังนิดนึงเนาะที่จริงเนี่ยโอ้ สวยงาม โอ้ถนนมอเตอร์เวย์ก็วิ่งได้แล้ว มันบังก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าอยากให้เบิง สวยงามสุดๆวิวสวยดีโอ้ ทาง ข้างหน้าก็ดี <laughs> สวยงามสวยงาม อู้ถ้าขามาได้ทาย คือสีสุดยอดเลยพี่น้อง บรรยากาศข้างหน้าด้วย อู้ถ้าขึ้นถนนมอเตอร์เวย์เนาะพี่น้องเนาะ สุดยอด ใช่ตอนนี้ขากลับมันกระบังสะพานหมดเลย ดูข้างหน้า ก็อยากให้พี่น้องเห็นเนาะพี่น้องบางคนเพิ่นก็บ่เห็น ดูเป็นขวัญตานิดหน่อยนิดหน่อย มานั่งกินอาหารริมลำตะคองเนาะน่ะ โอ้ เห็นวิววิววิวสะพานบัง มันหมอกติเฮ้ยอหย่างวะ หมอกบ่ตักดู เป็นเขื่อนเนาะเป็นเขื่อนลำตะคองเนาะโน้นเนาะ นู่นนะ หมดแล้วมั้งไม่เห็นแล้วมั้งทีเนี้ยแต่ถนนข้างหน้าสวยมากเลยจะไปเขาใหญ่แล้วก็มีอู้วิวสวย ไปเลย หยุดก่อนก็ได้นะ ถนนสวยมากเลย ว้าว โค้ง บรรยากาศริมข้างทางโอ้ สวยงาม คนก็ลงไปทำงานหมดแล้วพี่น้องเลยปะนี้ เดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตบรรยากาศให้ดูข้างหน้า ไปเลย เส้นทางโคราชนะจ๊ะโคราชเขาใหญ่เด้ จะมีทางแยกไปเขาใหญ่ เดี๋ยวนะลงเขากันนะ นี่ ลงเขา โอ้ถนนสวยดีเนี่ยโอ้ ลำตะคองมองเห็นริบลิ่ว ลงเขาแล้วจ้า ลงเขาแล้วค่ะ โอ้ สวยงามดี แล้วแต่ตักนะอยากหยุดก็ ตรงไปเลย โอ้นี่ไงลำตะคองยาวมากนะ รถก็จะตะกึกตะกักนิดคุณนะ โอ้ มันมีสะพานมอเตอร์เวย์กับ เส้นทางจะลงแล้วครับโอ้วิวยาวมากเลยเนาะเขื่อนลำตะคองอ่ะ สุดลูกหูลูกตาเลย อ๋อ ถ้าเรามาเลนนั้นนะสุดยอดเลยเนี่ย
ถามมา
เนาะ ว้าว ว้าวว้าว แล้วแต่ตักนะ โอ้ ไปเลยอัปเดต กลับกรุงเทพให้เบิ่งบรรยากาศข้างทางพี่น้อง นี่แหละ รถได้เรื่อยๆอยู่ไม่ติดเนาะช่วงนี้เนาะ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้จริงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้ามีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะเนาะจึงใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเดี๋ยวถ้าพอวิวสวยๆงามๆสิ ถ่ายให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไป